สังคม และสติปัญญาให้กับนักเรียน 2. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีวินัย
ก็ นะครับโอกาสต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับท่านผู้อำนวยการกฤษโชติมุขนะครับนำคณะกรรมการได้เลยนะครับ ก็ โอเค บุญแก้วเด็กหญิงซีเนียจากปะกียาเด็กหญิงวริศรารอบคอบเด็กหญิงชยานินอิสลามเด็กหญิงเอวารินลินสมบูรณ์ เด็กครับ นะฮะเด็กชายนายนพดลสายลุยนะครับ วันนี้ต้องรอๆนะครับวันนี้ต้องรอๆทุกคนรอจริงๆครับรอจริงวันนี้ ผู้ถือพานพุ่มนะครับเด็กหญิงอาริสราบินโตะ กับเด็กชายทีกายุ เร็วดินนะครับผู้ถือ เด็กหญิงธัญญาบุญเด็กหญิงธัญญาเป็นเย็นเด็กหญิงและ สวยงามมากนะครับสำหรับ ดรัมเมเยอร์ของสีขาวนะครับตอนนี้นะสีขาวเยอะ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีขาวนะฮะ ฝนแบบนี้นะเด็กๆชอบครับนะอยู่ได้ทั้งวัน สีเหลืองนะครับนะมีผู้ปกครองมาเดินด้วยนะครับ
ครับผม
น่ารักมากเลยนะครับวันนี้นะครับ แน่นอนครับรับรองที่ไหนฝนตกลงครับ ครับ แล้วก็ขบวนสุดท้ายครับคืนนี้ครับสีส้มครับ สุทธิภูลนะครับ นะฮะป้าย สโลแกนนะครับของสีส้มนะครับเด็กชายอาริสรอดรวยรื่นนะ ครับ ขออนุญาตทุกหน่วย